สวัสดีค่ะ ร้านยีนคาร์บอนนะคะ วันนี้แอดมินนะคะจะพามาชมนะคะวีโก้แชมป์นะคะ มาชมนะคะว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าทำสีซิ่งมาแล้วนะคะ เอามาเติมคาร์บอนกับที่ร้านของเรานะคะ ก็จะมีแก้มนะคะ ลูกค้าเลือกหุ้มเป็นลาย เอฟ วัน นะคะ แบรนด์ของทางร้านเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฝาหน้านะคะลาย เอฟ วัน นะคะ ทรงเฮดนะคะ ทรงยอดฮิตนะคะ ของทางร้านนะคะ ทรงขายดี นี่นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าความเงาสนิทเนียนนะคะ เป็นยังไงนะคะ งานเรามีประกันนะคะไม่ต้องกังวลนะคะจัดส่งได้นะคะทั่วไทย
โอเคค่ะ มาพาชมนะคะ รอบๆนะคะ ถึงความเงาฉ่ำนะคะของงานนะคะ ฝาหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลาย เอฟ วัน นะคะ ทรง H นะคะ แก้มคาร์บอนนะคะ เป็นลายผ้า เอฟ วัน เป็นงานหุ้มนะคะ ทนนะคะ แล้วก็ใช้งานได้นะคะ ไม่ต้องกลัวแตกง่ายนะคะ สินค้าเรามีรับประกันนะคะ เหลืองร่อนบิน กรณีกรขาดนะคะ ทางร้านรับเปลี่ยนบานใหม่ให้เลยนะคะ เข้ารูปสนิทติดตั้งง่ายนะคะ ไว้ใจแบรนด์เราได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามมาได้นะคะ